ออค้าเมือส่งค้าเมือส่งพี่ปน้องเขากูก็กูดีกูแลนคานอตในวิดีโอตัวไหนครัที่มาสอนปันนิดได้คานอสอนปันอะไรค่ะสอนปันวันนี้มานอขคานอออกค้ายินดีครับตอนกูก็คานอกก่อนเขาเดี๋ยวสอนค้าอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันว้ขคานอตมือเร็วถึงตัวแพทย์เสียงขาดแล้วคานอกถึงตัวแพทย์เสียงขาดค่ะการสอนคานอกการสอนไม่แอกในขาายต่างการแพทย์แอกนะครับคอหกคานอกง่ายต่างการแพทย์แอก ง่ายต่างกับแพทย์ยากยกง่ายต่างกับแพ้จํจำแยกง่ายต่างกับแพทย์จำนางแยกง่ายต่างกับแพ้จํจำตางแยกง่ายต่างกับแพทได้ขึ้นแยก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 คอเจ็ดใต้ต่างกับแพ้แตกใต้ต่างกับแพ้ยากแตกใต้ต่างกับแพได้จำแตกใต้ต่างกับแพ้จำมาแตกใต้ต่างกับแพ้จํจำตายแตกใต้ต่างกับแพทได้ขึ้นแตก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  แท็กแท็กแท็กคอแปดไทยต่างกับแพทยแท็กไทยต่างกับพทย์ยากแท็กไทยต่างกับแพทยจำแท็กไทยต่างกับแพทยจำนาแท็กไทยต่างกับแพทยจำเตอร์แท็กไทยต่างกับแพทยได้กึ้นแท็ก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 คอเก้าหนต่างกับแพทยแหนกในต่างกับพทย์ยากแหนกในต่างกับแพทยจำแหนกในต่างกับแพทยจำนาแหนกในต่างกับแพทยจำเตอร์แหนก ในต่างกาแได้คะแนนแนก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 คอซิปไปต่างกาแฟแปลกไปต่างกาแฟแยกแปลกไปต่างกาแฟจำแปลกไปต่างกาแฟจำนาแปลกไปต่างกาแฟจำเต่แป๊บไปต่างกัาแฟได้คแนกแป๊บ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 คอหกแงกแก แท็ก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 แทกแท็ก้อแปแทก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 แท็ก้อเกแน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 ็ก้อสิบแป็กแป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 กคอขาโค้หนงก้ามขนออกแยก แท็กแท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 ็กแทกคอแปดแทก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 คอเกแนกนกแนกนกแนกแกแปดคอิบแป็ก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 แปค ยินดีครับตอนกูก็กูตีกูแลนด์คันออกไปนอนตั้งเมืองไทยไปนอนตั้งเมืองบ้านไปนอนตั้งเมืองอ่าเมืองใต้คันออกไปนอนตั้งเมืองเขข่ายยินดีครับตอนกูก็กูตีกูแลนด์คันออกไต้เอาหนังการคันออกอย่ากยอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้คันออกตอนตดาดีปะเนนแห้งค่ะกดไลค์กดแชร์กดกล้ามสองกล้ามคันออกอค่ายินดีครับตอนกูเกิ้ลคันออกอค่ามือสูงค้า